สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมภูมินะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาทำ Soul Guitar นะครับใน map Blox Fruits กันนั่นเองนะฮะแล้วก็จะบอก รีวิวด้วยนะครับผมโอเคนะฮะอย่างแรกเลยนะครับผมคือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องไปที่โลกสองก่อนนะครับเพื่อทำการมาหาพวกไอเทมชิ้นพวกนี้นะครับก็คือ Ectoplasm นะครับผมให้ท่านผู้ชมนะหามาประมาณ สองร้อยห้าสิบ อันเลยนะฮะแล้วก็ bone เนี่ยนะครับผมก็หาจากเกาะเรือโลกสามนะครับผมคือ Ectoplasm เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็ทำการฟาร์มไปเลย สองร้อยห้าสิบ อันนั่นเองนะครับจากโลกสองเรือผีสิงนะก็ มันจะอยู่ตรงเกาะ เกาะผีนั่นแหละ อืมนะเกาะซอมบี้นะฮะ แล้วก็มันจะอยู่ในเรือแล้วก็ปาเข้าไปในเรือแล้วก็ตีมันซะนะครับ แล้ว bone เนี่ยเราก็หาได้จากโลกสามนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่แนะนำให้หา bone ก่อนนะฮะ ให้เรานะครับผมหา เจ้า Dark Fragment ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนที่จะต้องใช้ทำเนี่ยคือ Dark Fragment ด้วยนั่นเองนะครับ เราจะต้องไปหา Dark Fragment ครับผม Dark Fragment เนี่ยจะจะได้จากหนวดดำนะครับผม คือเราจะต้องไปตีเออเจ้าทะเลเพื่อทำการ drop ที่เสกหนวดดำออกมาแล้วเราก็ไปตีครับ เมื่อเราตีเสร็จเนี่ยมันจะออกมา เป็น Dark Fragment แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะ ได้แล้วนะครับ ใช้แค่อันเดียวพอนะฮะ อ่ะ แล้วจากนั้นเมื่อเรามีของครบแล้วเนี่ย เรานะครับจำเป็นนะครับทีมที่ จะได้จะต้องเอา ห้าพัน Fragment มาด้วยนะครับผม อ่า เราต้องเตรียมมาให้ครบก่อนนะครับ ค่อยทำนะ อ่า แล้วจากนั้นนะครับผมให้เรามาโลกสามเลยครับ แล้วจากนั้นนะครับผมให้เรานะครับผมหานะครับผม เอ่อ light light full moon นะครับ หา full moon นั่นแหละนะครับผม คือมันจะ รอใน map นะครับผม นะฮะ ให้มันมี full moon เกิดขึ้นนะครับ เมื่อมันมี full moon แล้วเนี่ยนะครับ เราเนี่ยจะต้องรอมันเป็นตอนกลางคืนนะฮะ ถ้าเราเนี่ยไม่รอให้มันเป็นตอนกลางคืนเราก็ไม่สามารถรับ quest ได้นะครับผม แล้ว ถ้ามันเป็นตอนกลางคืนแล้วนะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาตรงนี้นะ เออ มาตรงนี้นะครับผมที่มีสุสานเยอะๆเนี่ยฮะ ที่มีโครงกระดูกมอนโครงกระดูกเนี่ย แล้วให้เรานะครับผมไปตรงนี้นะครับผมเป็นตัวรับ quest นะฮะ ให้เราเอาไปแล้วเราก็กด play นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผม แล้วเราก็จะกดอะไรนี่แหละนะครับ ให้เราแนะนำกดข้างบนเอาก็แล้วกันนะฮะ มันจะเป็นการทำ เริ่มภารกิจนะฮะ โอเค ภารกิจแรกที่มันจะให้ทำนะฮะ ก็คือ ให้เรามาตรงนี้ฮะ ตรงนี้เลยนะครับ คือเราเนี่ย คือตรงนี้เนี่ย ถ้าเรา รับ quest ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีแดงนะครับ อืม จากสีเขียวนะ มันจะเป็นสีแดงเนี่ย และจากนั้นนะฮะ ให้เราฆ่ามอนนะครับ พวกนี้ทั้งหมดเลยนะ ให้มันตายพร้อมกันนะครับผม เออ คืออันนี้เนี่ย ถ้าใครมีผลพระเนี่ยนะครับผมก็จะง่ายมากนะครับ แต่แนะนำให้เป็นพระ วี หนึ่ง นะ นะครับผม อึบ อืม เนี่ยเห็นไหม มันไม่โดน skill บางตัวแล้วเนี่ย ถือว่า ไม่ยอดเยี่ยมเลยนี่ฮะ อ่ะ ก็ ให้เราฆ่ามอนพวกนี้พร้อมกันนั่นแหละครับ เมื่อเราฆ่าพร้อมกันเนี่ยนะครับผมมันจะมีขึ้นหน้าจอนะครับว่า excellent นะครับ ก็คืออันนั้นคือเสร็จภารกิจแรกแล้วนะครับผม เออ แต่ถ้ามันยังไม่มีเราก็ต้องทำต่อไปนะ โอเคนะครับผม ก็ให้เรานะครับผมทำการไปตรงจุดรับ quest นะครับผม คราวนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะเป็นป้ายมานะ เออ มันจะเป็นป้ายมา อันนี้คือเราจะต้องหาเลขคู่เลขคี่นะ อ่า มันจะมี อย่างเช่นอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเจ็ด เก้าสิบโอเคนี่นะครับผม มีประมาณสิบอันเนี่ยเป็นเลขคู่นะ เราก็กดเลขคู่ไปเลย ส่วนนี้เนี่ยประมาณ หกเจ็ดแปด อันนี้ อันนี้สิบเอ็ด อันนี้เราก็เป็นเลขคี่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้า quest ที่สองนะครับผมมันจะมีอยู่หลายอันเลยนะครับ มันจะมี ตรงนี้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 นะครับผมให้เราทำการเลือกไปนะครับผมและจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำว่า excellent ขึ้นเหมือนเดิม และคราวนี้เนี่ยนะครับผมเราเนี่ยนะครับจะต้องไปตรงนี้ครับ มาตามผมเลยนะครับ เข้ามาในเออขอเรียกว่ามันเป็นปราสาทก็แล้วกันนะโอเคนะฮะแล้วก็ให้เราขึ้นมาตรงนี้นะครับผม เราก็เข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งให้เรารับ quest ไปเลยครับ เมื่อเรา quest เสร็จนะครับผม เราก็มาดูตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีถ้วยเกิดขึ้นนะ ถ้วยอันนี้เนี่ยคือมันจะมีอยู่ประมาณหนึ่งสองมันก็ บีเท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่ฮะให้เราทำการถ่ายรูปไปเลยนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็ต้องดูที่หู หูแก้วมันด้วยนะเออเป็นหูแก้วถ้วยรางวัลอะเออนะฮะให้เราทำการดูมันเอาไว้นะครับผมว่ามันชี้ไปทางไหน อย่างเช่นมันถ้ามันทางนี้เนี่ยนะครับ เราก็ใส่ถ้ามันทางนี้เนี่ย เราก็ใส่นะครับผมเออมันจะไม่เหมือนกันนะแล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อเราถ่ายรูปเสร็จแล้วอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเออถ้วยรางวัลมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามันหันหูไปอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็ อันนี้เห็นไหม full moon นะครับผมอันนี้คือเราสามารถทำได้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมทำไปแล้วไงนะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราทำ quest นั้นปุ๊บเนี่ยนะฮะคราวนี้เนี่ยมันจะให้เรามาดูตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีบล็อกเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมันก็จะเป็นลบหมดเลยทุกอันนะครับแต่ว่าที่เราถ่ายรูปมาเนี่ยเออมันมีแค่ไม่กี่อันเองแล้วเราจะทำให้มันหายไปได้ยังไงเราก็ทำการกดคลิกนะครับไปที่ บล็อกนะครับสามทีมันจะทำการหายไปนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยตรงนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นลบอยู่แล้วก็ได้แล้วนะครับผมคืออันนี้มันไม่มีเราก็กดคลิกสามครั้งมันก็หายไปนะครับเมื่อจากนั้นเนี่ยถ้าทำเสร็จนะครับผมจะมีคำว่า excellent ขึ้นหรือไม่มีนั่นแหละแต่ว่าคือมันเสร็จแล้วมันต้องมีหรือเปล่าเออแล้วจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับผมมาดูตรงนี้ครับคืออันนี้เราจะกดได้แล้วนะเออเราจะกดได้แล้วนะตรงนี้นะครับผม เนี่ยฮะคือ เราเนี่ยนะครับผมจะต้องดูนะ อันเนี้ยอย่างเช่นเนี่ยสองอันเนี่ยเป็นสีดำนะครับ เราก็กดไปนะครับเออนี่ไม่ต้องกดหรอกมันเป็นสีดำอยู่แล้ว ส่วนนี้เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ เราก็กดไป ส่วนตรงนี้ไม่มีเราก็หันมาดูตรงนี้อ่าเป็นสีฟ้าเราก็กดไป อันนี้สีดำอ่า ตรงนี้เขียว ตรงนี้ดำนะครับ ตรงนี้แดงนะฮะ ตรงนี้ อันนี้ก็ดำ อันนี้ก็น้ำเงินนะครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผม อันนี้คือผมก็ลืมนะว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วมันจะมีคำว่า excellent เปล่า เอ้ย มันมีสิ เออ ใช่ มันมีนะครับ มันมีนะฮะคำว่า excellent เมื่อเราทำอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผม เรานะครับผมต้องมาคุยกับมอนตัวนี้ที่ไม่มีตัวตัว อ้าว อ่า ท่านผู้ชมครับ มาใหม่นะครับ คือเมื่อกี้นะฮะ มันเน็ตหลุดนะ ทุกคนไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเน็ตหลุดนะครับ คืออันนี้เนี่ย แล้วก็ถ้าเรามาคุยกับมอนตัวนี้นะครับผม เออ อย่างที่ผมบอกนะ มันจะเป็นการให้เราซื้อ Soul Guitar แล้วนะ ก็คือสำเร็จภารกิจแล้วนั่นแหละ เออ แล้วก็มันจะให้เตรียมวัตถุดิบมาก็ตอนเริ่มคลิปเลยนะครับ ผมก็จะบอกให้เตรียมมาอยู่นั่นเองนะครับผม โอเค แล้วก็ต้องมีห้า fragment นะ อืม นะครับผม แล้วเราก็กดซื้อไปได้เลยนะครับ เมื่อเราซื้อเสร็จนะฮะ เราจะได้มาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เราจะมารีวิว skill กันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ ส่วน combo ผมยังไม่มีสำหรับ combo นะครับทุกคน ใช่ ผมยังไม่มี combo combo คืออะไรวะ อืม combo combo นี่คือท่านผู้ชมไปหาเอาเองก็แล้วกันนะครับ คือผมไม่รู้ โอเคนะฮะ คือถ้าอันนี้เนี่ยมันนะครับผมจะไม่ใช่ดาบนะ มันเป็นปืนนะฮะ โอเค มันเป็นปืนนะฮะ แล้วก็ผมบอกเลยนะ skill ของ Soul Guitar เนี่ยโคตรอลังการนะครับทุกคน อ่ะ กดเวลากดคลิกนะครับ มันจะเป็นการทำอย่างนี้ไปนะฮะ เออ นี่ อ่า นี่ นี่ ถือว่าระยะในการตีดีมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองตีไปทางนู้นนะ ถึงด้วยนะครับ แต่มันจะแต่มันจะไม่สร้าง damage นะ เออ นะครับ มันอยู่ไกลไปเพราะว่าเกมนี้ยังไงก็ไม่รู้ อ่า อันนี้คือท่า Z นะครับ มันจะเป็นการเอาหัวกะโหลกนะครับผม แล้วก็พ่นลำแสงนะครับผม เหมือนในดราก้อนบอลอะ เออ แบบไฮมีไฮมีห้าอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยนะ ชึบ นี่นะฮะ เออ คือว่าแบบ skill นี้คือมันสวยมากนะครับ เออ มันสวยจริงๆนะ แล้วก็ระดับของ Soul Guitar เนี่ยนะครับ เป็นระดับของ Mythical นะครับผม อ่ะ นี่นะ ปุ๊บ นี่ทุกคนดูดิ แบบ โอ้โห โคตรสวย เออ แล้วก็มันจะเหมือนกับคาบูชาท่า X นะครับผม ที่มันจะทำการดันศัตรูไปนะ ปุ๊บ อ่า เนี่ย มันจะดันศัตรูไปนะครับ เออ เราก็สามารถเอามา combo เหมือนคาบูชะได้นั่นเอง แล้วก็ท่า X ครับผม ท่า X ผมบอกเลยนะว่าท่านี้โคตรดีนะฮะ นี่ฮะ นี่มันจะทำความหัวกะโหลกแล้วก็แบบนี้ โอ้โห ดู โคตรอลัง ดูดิ อลังเกิน ทำไมเล่นไปนะ คืออันนี้เนี่ยนะครับผมมันจะทำให้มอนลอยขึ้นไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ มันก็จะสร้าง damage ถ้ามอนอยู่ในนี้นะ อ่ะ นี่นะครับ มันจะขึ้นไป อ่ะ แล้วก็ลงมานะครับ ดูมันจะทำ damage ทุกๆครั้งที่มอนยังอยู่ในนี้นะฮะ เออ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Soul Guitar นะครับผมใช้มาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย นะครับ ในการเอาทั้งสอง skill เลยนั่นเองนะครับผม ส่วนเรื่อง combo ก็ ไม่ไม่รู้เรื่อง combo คือไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้คิดมาไว้นะไม่ได้เล่นมากกว่านะครับผมอืม นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Soul Guitar นะครับผมคือ ใครจะเอาไป พี วี พี ก็ได้นะครับผมแล้วการ พี วี พี เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครไม่อัพสายปืนเนี่ยก็ใช้ท่า X ในการป้องกันตัวได้นะท่าเนี่ย เนี่ย มันจะไม่มีใครเข้าใกล้คุณแน่นอนนะครับเขาจะไม่เข้ามาหาคุณแน่นอนนะฮะเข้ามาก็โดนขัด skill แน่นอนอ่ะเออนะฮะต้องโดนขัด skill เพราะว่ามันสร้าง damage อยู่ตลอดใช่ไหมล่ะ อ่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Soul Guitar แล้วก็รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเราไม่เปิดฮาคิ จะเป็นแบบนี้นะคือถ้าเราเปิดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเปิดเลยมันจะดูสวยกว่านะครับผม โอเคนะฮะทุกคนมันจะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับ Soul Guitar นะครับ Soul Guitar เนี่ยนะครับผมมัน บอกเลยนะ ว่า เป็นปืนที่อัปเดตออกมาได้อลังการที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าปืนอย่างอื่นมันก็มีแค่นี้ใช่ไหมคาโบชะนะครับผมแล้วก็ ธนูนะครับผมเออ อันเนี้ยแบบดีสุดแล้วนะครับที่ผมรู้มานะครับแต่บางคนก็ยังใช้คาบูชานะเพราะว่ามันยัง มันมันมันยังดูดีกว่านะครับคาบูชามันเอาไว้ พี พี ดีกว่านะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นี่ครับเอออันนี้ผมคิดว่าน่าจะเอามาทำแบบ ลากมอนได้ด้วยนะครับเพราะว่ามัน skill cooldown มันก็ ประมาณไวเท่าปืนพิษมั้งนะครับทุกคนไวเท่าปืนพิษหรือเปล่าหรือว่า ไม่ไวเท่านะครับแต่ว่าก็ถือว่าดีอยู่นะฮะนี่ อ่า skill แบบเท่มากอ่ะเออทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Soul Guitar นั่นเองนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรเลี้ยวนะมีแค่นี้นะฮะเพราะว่าจะเอาไป พี พี ก็ไม่ได้นะครับเล่นไม่เป็นนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ